านกับทางแบรนด์เป็นไงบ้าง ได้ได้สัมผัสความหอมเป็นไงบ้างคะ
ครับผม คือแบบตั้งแต่เรามาคือแบบเราแบบได้มีการทดลองใช้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผมก็คือ
มองตรงไปเลย
มันเป็น
<laughs>
ยังไม่
อย่าแกล้งน้อง
เป็น oil ครับ เป็น oil oil ใส่ผมที่แบบว่ามีกลิ่นหอมมาก
เออ เออ
เออ
คือแบบอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบตรง taste ของก้องพอดีครับก้องเลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ย
เออ
คือชอบมากครับ
เออ
เออ พี่โทรแล้วครับลูก
ต้องชอบใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบ Product ครับ
โอ้
ชอบ ชอบ product มาก
อ่ะ
Product ชื่ออะไรครับ
พี่โจ
Glaze Drop ครับผม
อ่
อ่
เออ
า
า
พี่โทรหอมไหมคะ
หอมครับผม
แล้วหอมหรือยัง
เออ
หอมหรือยัง
เออ
เออ
ได้ดมแล้วครับได้ดม
เออ
ดมจากตัว drop เหรอ
ใช่สิครับ
เออ
อ๋อ ไม่ไม่อยากรู้เฉยๆไง
ก็ ทำไมล่ะครับน้องก้อง
เพื่อแบบดมจากแบบตอนช่างทำผมแบบจับมาให้ไง
เออ
ไม่เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าแบบกลิ่นของอันเนี้ยแบบ
กลิ่นตรง taste
ตรง taste เขาตรง taste เราไหมคะ
ตรง taste เราไหมครับกลิ่นเหรอครับ
ให้พี่ถามว่ากล้องตรง taste เราไหมนี่เหรอ เอ
ต้องเป็นต้องเป็นพี่ต้องเป็นพี่เป็นคน
อ
เออถาม
เออ
พูด
ผิดคน
ให้พี่เป็นคนชงลูก
เอาใหม่ เอาใหม่พี่ต้องเป็นพี่เป็นคนพูดลูกเออ
เออ
ก็หอมดีครับสำหรับตัวผมก็หอมตรง
เออ
taste ผมเหมือนกัน
อ่า
เออ แล้วกลิ่นของพี่โทล่ะคะ
กลิ่นของพี่โทนะครับก็จะเป็นเหมือนน้องก้องเลย กลิ่นจะหอม ฟุ้ง พอ apply กับผมแล้ว
ฮัลโหล
ก็จะมี
เออ
ความอ่อนโยนความนุ่มนวล
เออ
เออ
อยู่นานบำรุงผม
เออหมายถึงกลิ่น
ตัว Kerastase Glaze
เออ
อ่า
เก่งมาก เออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่ชอบเออ
ฝากแบรนด์นี้
ครับผมก็สำหรับแฟนๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นคนรักที่ดูแลเส้นผมนะครับ ก็ขอแนะนำเลยครับ Kerastase ตัว Glaze Drop นั่นเองนะครับ ก็เป็น oil ใส่ผมนะครับ ที่แบบว่ามีกลิ่นที่หอมฟุ้งมากคือเดินผ่านใครคือต้องเหลียวหลังเลย
อืมใช่ครับ แล้วก็ขอฝากงาน Kerastase Gloss Absolute ด้วยนะครับ อยู่ที่ Central World สามารถมาได้นะครับ บอกเลยว่ามีให้ test ผมฟรีด้วย
อ่าใช่ครับแบบมี test หนังศีรษะเลยนะว่าแบบว่าหนังศีรษะเราเป็นยังไง
test ยังไงลูก
มันจะมีเครื่องอยู่เครื่องนึงครับเป็นแบบเป็นแท่งๆแล้วก็
อ่าเออ
อุ้ย
แบบว่า
เออโห
อ่า
ไม่เดี๋ยวพี่ๆแบบไม่เห็นภาพไง
เออเก่งมากพี่โทเก่ง
เออ
เก่งเก่งมาก
ขอฝากผลงานได้ไหมครับ
เออ
ฝากผลงานน้องก้อง
เอาอย่าพึ่ง
ไม่ใช่รีบไปไหนแล้ว
อ๋อยัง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 
เออรีบไปไหนอะ
อย่าพึ่งลูกเรายังมีเวลา
อ่ะ ไม่ช่วงนี้คือโทมัสกับก้องคือบินเก่งมากนะ
เฮ้ย ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลย
ไปไหนมาบ้าง ไปไหนมาบ้าง ไปไหนมาบ้าง
เออไปไหนมาบ้างเห็นบอกว่าไป
ที่ผ่านมา
ไปไหนมาบ้างไปมาโหหลายที่เลยครับ
แฟชั่น
ใช่ครับ
เล่าเรื่องที่ไปแฟชั่นที่เกาหลี
เกาหลีด้วยเกาหลี
อ๋ออ๋ออ๋อละล่าสุด
มาก่อนอ่า
เออ
ใช่ไหมครับล่าสุดไปเกาหลีมาครับเพิ่งกลับมา
เออ
โอเค
เลย
ใช่ครับ Seoul Fashion Week ครับสองสองพันสิบห้า
เป็นไงบ้างไปเจอ ไปร่วมงานที่เกาหลี แล้วก็ไปเจอแฟนที่เกาหลีด้วย
ใช่ครับเจอแฟนที่เกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าแบบเป็น บรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเราเพราะว่าแบบเราก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีก็
ใช่
เออ
เป็นครั้งที่สองที่ไปเกาหลีครับ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกสำหรับ
ก็
fashion week เลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนใน fashion week คือแบบมีสไตล์แฟชั่นมาก
แล้วคือ
แล้วตัวสูงมาก
ใช่คนเกาหลีสูงมาก คือแบบเราเดินแบบ
เดี๋ยวเรา
ถ้าจะคุยกับเขาเราต้องแบบ
เงยนะโอ้โห
ขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นกล้องก็เท่านี้นะ
เออ
เออ
ก็ยังแบบ แล้วก็ผมไปสังเกตมาเลยตอนถ่าย backdrop อะ
ได้จ้ะ
ที่ที่แบบทุกคนที่เดินเขาต้อง
ไปไหนลูกเออ
ทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคน
เออ
อ๋อหัวใจไง
มาทำนะทำทำทำท่านี้แล้วไงต่อ
อย่างนี้
เออ
ตอนถ่าย backdrop ครับ
เออ
ตอนแบบตอนตอนแรกก็แบบ
เออ
pose ปกติอย่างนี้ก่อนชึบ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 
อ่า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 
เออ
พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบ
เออจะคิ้วจะคิ้ว
อ่า
แล้ว
แล้วเราทำตามไหม
ทำตาม
กล้องตอนแรกพี่โทจะไม่ทำพี่โทบอกไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆ
เออ
ใช่
พี่โทแต่เขาทำทุกคนเลยนะแล้วก็พี่โทพี่โทหนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสองสาม เออสุดท้ายก็ต้องทำ
อ่า ก็คือ ต้องท
ใช่ครับ
เออ
ำถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมมันต้องจบลงท่านี้มันเป็นแบบ
คือคือตอนที่ถ่ายอ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบใครแล้วเราเข้าเข้าไปนั่งในงานแล้วครับถ้าแบบ
ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าเจอคนอื่นตอนแรกก็กะจะทำนะว่าแบบว่ามันมีท่าแบบ signature หรือเปล่านี่
อ่า อืม
หรือแบบลัทธิมัมมี่มันแบบว่า
อ๋
เผยแพร่ไป
อ๋อ
อ
แล้ว
ไม่ถึงเกาหลีเลย
ใช่
อ่า
ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินคนอื่นๆบ้างไหมคะที่เขาไปร่วมงาน
เฮ้ย
อ๋อได้คุยครับได้คุย
มีมีไปคุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินเรียกว่าไง
เดินพรม
ตอนเดินพรมเข้างานครับถ่าย backdrop เสร็จก็แบบเขาจะแบบมีนั่งที่นั่ง back หลัง backstage ให้ก่อนครับ
ใช่ครับแบบเป็นห้องพักครับ
ใช่แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันไม่เป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้องเรา
เป็นน้องพวกเราครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
เป็นใครเหรอครับเป็นเอ่อ
ยากละ
เป็นชื่อ
ยากแล้วขอขอ
คนในชื่อมินโซครับ
นะอะไรนะคะ
อ๋อ
มินโซ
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 เป็นเป็นนักร้องครับ
เป็นนัก
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น
ร้อง
trainee อยู่ครับเขากำลัง train อยู่
อ่า
ใช่
เขาก็แบบมีคุยกับเขาว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างเขาอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าไอดอลเกาหลีเขาแบบ train ยังไง
ซ้อมกันยังไง
เออ
เขาบอกว่าแบบ train แบบวันละแบบแปดถึงสิบชั่วโมงต่อวันเลยแล้วอาทิตย์หนึ่งคือหกวันที่แบบต้อง train
ใช่ครับขนาดตอนเรียนก็ยังต้อง train เลิกเรียนตอนสี่โมงเย็นแล้วก็
ใช่
train อีกกี่โมง
เขาบอกแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยัง
อ่าอ่า มันตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปพูดคุยกับศิลปินคนอื่นๆในงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่หลายคนจะเข้าไปแบบนั้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนกับว่าเป็นโลกใหม่เลยเป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลีเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปลี่ยนแบบมุมมอง perspective แล้วก็
อ่าใช่
เอ่อได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลีเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจัดการดีมากๆ
คือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับคือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนต้องพี่โท
<laughs> ทำไมต้องเตรียมกัน
ใช่แบบว่าใครจะใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้
เออ
ใช่
ตอนเป่ายิงฉุบนะครับ
เออเออ
กล้องแพ้กล้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อน
โอ้โห
ต้องซ้อมภาษาเกาหลีด้วยไหมครับ
เออ
ซ้อมภาษาเกาหลี
คือตอนนั้นอ่ะผมซ้อมด้วยนะ
อ่า
อะไรนะพี่นักการ
เอาละกันมา
ก็ก็จดขึ้นไปแบบบนเวที fan meet เลยบอกว่าแบบ
ค่ะ
ทับ to see you แล้วว่าแบบว่า
เห็นภาพที่เด็ก
เทโกปะเพราะแบบหิวข้าวขอข้าวกินหน่อย
หิวข้าวอ๋อ
เพราะว่าจดจดใส่มือขึ้นไปเลย
อ่าอ่า
เออ ก็คือเจอหน้าเขาก็ขอข้าวเขากินเลย
เดี๋ยวนะ ทำไมเลือกประโยคนี้อ่ะ
ไม่คือตอนนั้นอะหิวข้าว
อ๋อ
เออ
ก่อนขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยแบบ
เออ
อยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่า
เออ
พี่ครับ ถ้าจะพูดประโยคนี้ต้องพูดยังไง
เออ
แล้วเขาก็พูดมา สองบรรทัดก็แบบ
แฮปปี้เซล
เออพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลยอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเขาก็เขียนให้
แล้วคือแฟนๆเอาข้าวให้กินไหมลูก
ไม่ไม่อ๋อแต่ว่าเขาส่ง
ไม่มี
food support มาให้ก่อน
อ๋
อ๋
เข้างาน
อ
ได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบได้ออกมากินข้าว
อ เออ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้กินนะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเยอะ
เออ
นะครับแบบ안녕하세요
อ่า
화장실 어디예요แปลว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อ๋อหาห้องน้ำ
ใช่ ได้ใช้บ่อย
เออ
ตอน
เออ
เป็น
กินข้าว
เรียน
Friend of Toilet
เออ
เออ
เรียนเรียนแต่ละประโยคนะ
ใช่ครับ
ก็คือ
แล้วก็ ขอบคุณครับ감사합니다
เออขอบคุณ
อ่ะแล้วแล้วที่พี่โดคิดถึงอะคิดถึง ได้จำได้อะ
คิดถึง
โอโย
คือจะบอกว่าคือ
ไม่ได้
อะไรวะ
ผมอะขึ้น fan meet ไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องแนะนำตัวบอกว่าแบบเอ้ย안녕하세요 저는โทมัส입니다แล้วก็จะพูดแบบ
ผมก็แบบคิดถึงทุกคน
ประโยคต่อไป
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้ผมก็เลยเออเชิญหนึ่ง Nice to meet you
เออในจะไม่คิวไปเลย
ผสมผสาน
ครับผมภาษาไปเลยครับ
เออ
เห็นล่าสุดพี่ก้องไลฟ์ ไม่เชื่อเหรอคะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าก็แบบปกติเราก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้าง
เออเออ
แบบ TikTok อะไรบ้าง
เออ
คือเห็น
แล้วคือแบบใน TikTok อ่ะมันจะแบบมีมันจะมีแอคโทมัส
เออ
แต่ว่าไม่ใช่โทมัสตัวจริงเป็นแบบโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบ
เอา
เออ
เออ
สงสัยว่า ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะ
เออ
เออ
แล้วแล้วปากไอรินเป็นอะไรอ่ะ
แล้ว
แล้วคุณเข้าไปแล้วคุณเข้าไปทำไม
แล้วคือยังไงอ่ะคุณ
แล้วคุณเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายแน่นอน
อ๋
เ
เอ
อ
ออ
อ
ไปตไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยาก support น้อง
เออ
เห็นแบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบเอออยากมา เป็นกำลังใจให้
น้องไลฟ์บอย
น้องไลฟ์บอยอ๋อ
ใช่น้องไลฟ์บ่อยครับ
เออ
แต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยเหรอก้อง
ก็คือไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่าแล้วคือแบบตอบกวนโอยมากก็เลยบอกว่า
เออ เออเขาตอบมาว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยอะเยอะเยอะ
น้องคนน้องจำ user พี่ไม่ได้เหรอ
เออ
สรุปจำได้ยัง
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
insert เลย
เอาอีสาน
เออ
เอาหรอ
โทมัสจึงมณีรัตน์ไง
สะกด
เออ
T S
T H O
เอ
M A S
เออ
C H U
เออ
N G
เออ
M A
เออ
N E R A T
เออ
อ้า
ถูกไหมน่ะ
พูดเกือบหมดครับ
อ๋อ
อ๋อถูกกันหมด
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
N I
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องอะ
ใช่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 แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
ลงงานไม่ได้
งงงง ยังไม่ลงงานไม่ได้ลงงาน
ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนั้นคือแบบเอ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ
อ่า
นิ่งใส่เลย
แล้วพี่โทรรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะมาก
เยอะมาก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับมีครับ
เอาเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
แล้วคอยซีรู้ยังไง
เอ้าก็ใช้ชื่อ
โอเค
ไม่ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนไงลืมไปว่ามีใน
อ่า
ไอ จี
อ่าตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ใช
อ่าจำได้ใช่
่
อ่า
ไหม
จำได้
User profile สีอะไร
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
ไปเอามาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่บอกว่า
ไปเอามาจากไหน
เออ
อันนั้นอ่ะไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีส อยู่อย่างเงี้ย
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว background ดำ
ดำ
background เหลืองอะเขียวชมพู Kerastase นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
อ่ะแต่ว่าต้องหันหันหน้าขวาแน่นอน
อ่า
เออเพราะเขาหล่อข้างนู้นเหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
อ่า
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหล่อ
เออ เอามันเป็นความคิดพี่
ก็ผมว่าก็ได้จริงๆก็แบบหล่อทุกข้างนะแต่
เอ้
เออ
แบบ คือพี่โทเขาชอบแบบไม่ไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบเขาบอกว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึง
เออเออ
แล้วผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
ทำไมเขาไม่อยากน่ารักเหรอ
อ๋อก็ก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยด้านซ้ายมันดูแบบน่ารักจังเลยแต่
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอน
ด้านขวามันดูหล่อ
ตอนที่โทพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมาก
อ่า
เออ
แล้วแบบมันมีกล้อง <laughs> กันอยู่ก็คือแบบขำว่าแบบว่า อะไรนะพี่โท
แต่ว่าน้องก้องน่ารักทุกด้านเลยนะ
โอ้
เออ
บ้าบอ
โอเคจบด้วยประโยคนี้โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เอออ่ะ ให้ฝากผลงานน้องจะฝากผลงาน
อ๋อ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 โอเคพี่โอ
น้องจะฝากผลงาน
เอาฝากผลงาน
ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก้องด้วยครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI เวอร์ชัน uncut แล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน original ครับและทีนี้เรามี pilot เรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งน้ำปิง
อุ้ย
จี พี โอ และโทมัสก้องนะครับชื่อว่า Magic Lover นะครับสามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตหรือซีรีส์ในอนาคตของโทมัสก้องก็คือ Unknown Lover หรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงก้องด้วยนะครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผม
ครับแล้วก็ขอฝาก fan meeting ของ